บทพิสูจน์ความเงาของรถสีอ่อนว่าจะเงาใสสู้รถสีเข้มได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ อย่างเจ้า Deepal S ศูนย์ ห้า คันนี้ครับ ลูกค้าเข้ามาขอดูงานจริงที่ร้านว่าเงาใสเป็นกระจกเป็นอย่างไร เมื่อเห็นแล้วตัดสินใจทันทีครับ เลือกโปรแกรมเคลือบเซรามิก Graphene High Gloss ที่มาพร้อมงานขัดปรับสภาพผิวให้เงาเป็นกระจกขัดกันแบบ Mirror Finish พร้อมนวัตกรรมน้ำยา Oleophobic Effect ต่อต้านคราบมันได้เป็นอย่างดี ให้เพื่อนๆนึกถึงหน้าจอมือถือครับ เช็ดล้างง่ายๆ สะอาด สำหรับเพื่อนๆ ชาว Deepal S ศูนย์ ห้า ที่รอรับรถหรือรับรถมาแล้ว สนใจจะดูแลปกป้องสีรถ ไม่ว่าจะเป็นงานเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก ติดฟิล์มใสกันรอย แนวปะทะด้านหน้ารอบคัน หรือแม้แต่ภายใน พร้อมให้บริการแล้วที่ Albatros Full Production Center